เสียมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันน่ะจะมารับลูกค้าไปดูสวน
คนที่คุณติดต่อให้พาไปดูที่คือเสเชษหรอ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมตรินนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณตินสวนที่นี่สวยถูกใจคุณตินไหมครับ
ก็สวยดีนะครับ แต่ผมว่าเสี่ยรีบพาไปดูสวนที่เสี่ยพาไปดูดีกว่า
ก็สวนแม่นัวนี่แหละครับที่ผมจะพาคุณตินมาดู
คืออะไรอะ ที่ที่คุณจะมาซื้อคือสวนของฉันเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ นี่คุณตรินเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงงานที่นอนยางพาราที่กรุงเทพ เขาเลยอยากซื้อสวนยางเป็นของตัวเองฉันก็เลยจะแนะนำให้เขามาดูที่นี่ ถ้าคุณตรินชอบเดี๋ยวผมจะจองไว้ให้นะครับเพราะว่าที่นี่อีกไม่นานก็จะหลุดจำนองแล้ว
ไม่มีวันหรอก ที่พวกคุณสองคนมาหลอกถามข้อมูลฉันนะเป็นเพราะว่าคุณวางแผนกับเสียเชษมาซื้อที่ของฉันใช่ปะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณ คือผมไม่รู้ว่าเสี่ยจะพาไปดูที่ของคุณ
ฉันไม่เชื่อ เก็บของของคุณออกไปให้หมดเลยนะ
ฟังผมก่อนสิครับ
ออกไป
แมนครับคุณก้อยฟังพวกเขาก่อนครับ
จะไม่ออกไปใช่ไหม ได้
ก้อย ไอ้ก้อยก้อยอย่านะเว้ยไอ้ก้อย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยก้อยทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยคุณตรินเนี่ยสกปรกหมดแล้ว
จำไว้เลยนะฉันไม่มีทางขายสวนของพ่อแม่ฉันให้ใครเด็ดขาดออกไป ไม่ออกใช่ไหม
ก้อยพอแล้วก้อย
คุณ
ก้อยหยุด
คุณพอแล้ว เฮ้ยพอได้แล้วก้อยแกทำคุณเขาเปื้อนเนี่ยแกต้องรับผิดชอบนะเว้ย
ได้
ไอ้ก้อยไอ้ก้อยพอ ก้อย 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 ไอ้ก้อยหยุด
ผมไม่ฟังผมก่อน
ไม่ฟังไง
คุณ
ไปการ์ตูนไปปิดน้ำไปเดี๋ยวนะ
เอามานี่
ก้อย ไอ้ก้อยหยุด
คุณอะไรไป
นี่ไงฮะอยากสั่นน้ำใช่ไหมครับจะปล่อยได้หรือยัง ไป คือผมไม่รู้ว่าเสี่ยจะให้มาซื้อที่ของคุณ เสี่ยครับ ผมจะซื้อสวนยางเฉพาะกับที่เจ้าของอยากขายเท่านั้นครับ ถ้าใครไม่อยากขายเนี่ย ผมก็ไม่ซื้อ
คุณตินเป็นยังไงบ่ครับ
เสีย ผมว่าเสียกลับไปก่อนเถอะ
พวกแกจำไว้เลยนะ ต่อให้พวกแกไม่ยอมขายให้ฉันตอนนี้แต่อีกไม่นานพวกแกก็ต้องขาย เพราะพวกแกน่ะไม่มีปัญญาไปหาเงินมาไถ่คืนหรอกเว้ย
งั้นเสี่ยก็จำไว้เลยนะ ว่าที่นี่คือบ้านของฉันคือส่วนที่พ่อกับแม่ฉันร่วมกันสร้างขึ้นมาฉันจะไม่มีวันที่มันตกเป็นของใครเด็ดขาด